สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางฮานอยวัน ศุกร์ที่ สิบเก้า มีนาคมนะคะ ก่อนอื่นมาดูย้อนหลังนะคะ ของวันพฤหัสที่ สิบแปด นะว่าผลออกอะไรบ้างสำหรับสามนอยนะคะ ฮานอยพิเศษออก ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ห้า พี่น้องไม่มีห้านะคะไม่มีแต่แปดแล้วก็ไม่มีศูนย์นะ อันนี้ก็ หลุดไปนะคะสำหรับฮานอยพิเศษเนาะ อันนี้พี่น้องให้เด่นสี่กับเจ็ดนะคะ อันนี้นะ ทีนี้ ฮานอยปกติออกเจ็ดสามสาม หนึ่งสาม สามมาเยอะมากเลยนะคะ สามมีนะคะแต่ว่าไม่ได้จับสาม สามแล้วก็หนึ่ง สามพี่น้องไม่มีหนึ่งนะอันนี้ก็หลุดไปนะคะ สำหรับฮานอยปกติแต่ว่าถ้าวิ่งนะคะจะเข้าเฉพาะวิ่งนะวิ่งเจ็ดนะคะ วิ่งเจ็ด เนาะ ฮานอย วี ไอ พี ออกศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สามอันนี้ก็ เข้าเฉพาะวิ่งนะคะแล้วก็ลูดนะถ้าใครลูดสี่นะคะก็จะได้หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งเนาะ อันนี้นะดูและก็ที่สำคัญนะคะ เขาออกอะ ตัวไหนเอ่ยเดี๋ยวนะ รู้สึกจะเป็น นี่ค่ะ อันนี้ก็สามตัวล่างสี่ สาม ห้านะแทนที่จะกลับเป็นห้า สี่ สามก็ไม่ได้นี่ค่ะสี่ สาม วันของวันเนี้ย เขาไปของพี่น้องไปออกด้านหน้าหมดเลยค่ะไปออกด้านหน้าหมดเลยนะเนี่ยอย่างเจ็ดสามนี่ค่ะก็ไปออกเจ็ดสามข้างหน้าถ้าสาม สาม เจ็ดเราก็ได้แล้วเนี่ยสาม เจ็ด สามนะคะแต่ว่าดันไปออกข้างหน้าวันนี้ออกข้างหน้าหมดเลยค่ะของวันพฤหัสของพี่น้องนะอันนี้เหมือนกันค่ะล่างออกสี่ สาม ห้า อ่ะก็ไม่ห้า สาม สี่ และก็ตัว ไหนอีกมีอีกนะ รู้สึกจะเป็น อ่านี่ค่ะอันนี้สี่ศูนย์สามอันนี้ล่างนะคะล่างก็เป็นสี่ศูนย์สามนะ แทนที่เขาจะกลับเป็นศูนย์ สี่ สามก็ไม่เป็นอีก ไปออกข้างหน้าหมดเลยค่ะเลขพี่น้องของพี่น้องไปออกด้านหน้าหมดเลยนะคะไม่ว่าจะล่างจะบนนะ อ่ายังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันที่สิบแปดวันพฤหัสอ่าหลุดไปนะคะไม่เข้าเลยเข้าเฉพาะวิ่งนะวิ่งสองนอยนะคะ อ่าทีนี้เราก็มาดูของวัน ศุกร์ที่สิบเก้ากันต่อนะคะ ศุกร์ที่สิบเก้าพี่น้องให้เด่นที่สองกับสี่ สี่มันต้องมาแน่ๆสามมันมาเยอะขนาดนั้นนะวันพฤหัสสามมา ทุกหน่อยเลยนะคะฉะนั้นวันศุกร์สี่จะต้องมานะสี่ต้องมาแน่ๆเลยนะทีนี้พี่น้องให้จับคู่นะคะคู่จับเด่นนะคู่จับเด่นก็มีเจ็ด เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม ก็จะมีสอง สี่ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง เจ็ดนะคะ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่งแล้วก็เจ็ด สามนะสำหรับ จับคู่นะคะสามตัวก็จะมีเจ็ด สอง สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง สาม สาม เจ็ด สี่ สอง เก้า สอง สี่ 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 สามแล้วก็เจ็ด สาม เจ็ดนะคะสำหรับสามตัวนะอันนี้สองตัวที่พี่น้องจับคู่ให้ที่ยังไม่ได้จับก็จะมีอะไรอ่ะสามอ่ะสามหนึ่งมีแล้วสามเจ็ด เก้าสาม เก้าสามเก้าเจ็ดนะคะเก้าสามเก้าเจ็ดแล้วก็ อะไรสองเก้า นะมีอยู่สามคู่ที่ไม่ได้จับนะคือเก้าสามเก้าเจ็ดแล้วก็สองเก้านะคะอันนี้คิดว่าไม่น่าจะมาค่ะพี่น้องก็เลยจับให้ตามนี้นะแต่สี่เนี่ย ไม่น่าจะพลาดนะเพราะว่าเมื่อวานสามมาเยอะมากเลยสองกับสี่นี่ไม่น่าพลาดนะคะ อ่าทีนี้ตัวเน้นนะ ตัวเน้นก็จะมี สองสี่ สองหนึ่ง สองสาม นะคะ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่เจ็ด อ่า เก้าหนึ่ง นะคะ เก้าหนึ่งแล้วก็ เก้าหนึ่งแล้วก็สามหนึ่ง สามหนึ่งน่าจะมาอีกนะคะอันนี้สำหรับตัวที่พี่น้องเน้นนะคะที่ชอบนะชอบไม่เหมือนกันก็ลองเลือกดูได้นะคะแต่ว่าวิ่งรูดสองกับสี่ นะสองกับสี่นะคะ คิดว่าน่าจะมานะสำหรับฮานอยวันศุกร์ที่สิบเก้ามีนาคมนะคะทีนี้ พี่น้องมีเพิ่มเติมให้นะคะแนวทางเพิ่มเติมนะพี่น้องจะลงคลิปรวมแล้วกันกับฮานอยก็คือหุ้นไทยนะ หลายๆท่านอาจจะชอบ ชอบเล่นหุ้นไทยนะคะ อันนี้สำหรับหุ้นไทยนะคะอันนี้หุ้นไทยเรานะบางท่านอาจจะชอบอ่าลุ้นหุ้นไทยเราเนาะพี่น้องก็เลยเพิ่มเติมแนวทางนะคะหุ้นไทยก็เป็นอีกหุ้นหนึ่งนะคะที่น่าเล่นนะ บรรดาหวยหุ้นเนี่ย ทุกหุ้นเนี่ยน่าเล่นนะคะน่าน่าน่าเสี่ยงโชคนะก็จะมีหุ้นไทยหุ้นดาวโจนส์แล้วก็ หุ้นสามรัฐค่ะที่พี่น้องว่าน่าเล่นที่สุดนะในบรรดาหุ้นนะคะทีนี้ตัวเด่นนะพี่น้องให้แปดกับเก้า เด่นแปดกับเด่นเก้าสำหรับ หุ้นไทยนะคะ เด่นแปดเด่นเก้าและก็ สำอันนี้เฉพาะปิดนะปิดปิดเที่ยงแล้วก็ ปิดเย็นนะคะ ปิดเที่ยงแล้วก็ปิดเย็นนะ ปิดเที่ยงแล้วก็เย็นนะคะ สำหรับหุ้นไทยนะคะ อันนี้จับคู่พี่น้องจับให้ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเจ็ด แปดเก้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า และ เก้าหก ลองมาลุ้นกันนะคะว่า จะมาไหมนะแนวทางที่พี่น้องวาง พี่น้องก็ลอง คำนวณดูมาหลายวันแล้วนะคะเมื่อวาน ของวัน ของวันพฤหัสวันพุธ ก็เข้านะคะก็เข้านะคะพี่น้องลองมา สองสาม วันแล้วค่ะ ลองมา สองสาม วันแล้วมันก็คล้ายๆกันกับ หุ้นสามรัฐแล้วก็หุ้นดาวโจนส์ค่ะอันเดียวกันเลยแบบเดียวกันเลยค่ะมีคู่บวกคู่ลบนะคะมีคู่บวกคู่ลบบนล่างนะฉะนั้นอันเนี้ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับแนวทาง นะใครที่ชอบลุ้นนะคะสำหรับหุ้นไทยพี่น้องก็คิดว่าก็เลยจะไม่ทำคลิปแยกนะทำคลิปรวมกับฮานอยแล้วกันนะคะสำหรับหุ้น นะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่น้องพาเฮงนะคะ ถ้าสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะทุกท่านที่กดติดตามแล้วก็กดไลค์นะคะทุกๆคอมเมนต์พี่น้องก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะพี่น้องก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะต้องการให้ตัวเลขออกมาเป๊ะๆปังๆนะคะมีอะไรก็สามารถตำหนิติชมได้นะ ทุกๆแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะตัวเลขทุกๆตัวเลขก็ คำนวณจากสถิติของแต่ละวันนะคะของตัวเลขแต่ละวันที่ออกมาก็เอามาคำนวณของวันถัดไปนะคะ สำหรับหุ้นไทยเราก็ลองดูนะอันนี้เป็น คลิปแรกนะคะที่ลงสำหรับหุ้นไทยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามอีกนะคะอย่าลืมนะคะติดตามพี่น้องด้วยนะคะกดไลค์กดติดตามถ้าแชร์ให้ด้วยก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงและเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ